สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้อยู่ช่อง TINTIN ทีวีวูแล้วตอนนี้ เราอยู่ในเกม Minecraft อี พี ที่เอ่อ อี พี ที่ เอ่อ อี พี ที่ สิบแล้วนะครับซึ่ง อี พี นี้นะผมได้แผนมาว่าผมจะมาสร้าง กรงแพนด้า มาสร้างกรงแพนด้าไว้ทุกคน ซึ่งกรงแพนด้าผมจะสร้างเนี่ยคือผมสร้างตรงโน้นแล้วผมต้องเคลียร์ต้นไม้ออกก่อน ซึ่งมันก็ ผมไม่เคลียร์ดีกว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มากแล้วกันขนาดนั้น ตอนแรกเนี่ยต้องเคลียร์ใบไม้ที่มัน เบียดเบียงมาก่อน เออน่ะเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรอะ อันนี้เป็นหิน เออโอเค
ยุ่นมา
งั้นตรงนี้ผมจะสร้างคือเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้หนึ่ง โอเค กรงแพนด้าเราเนี่ยจะไม่ใหญ่มาก
กินไหนอยู่พี่น้องครับน้องสาพากิน
โอเค กรงแพนด้า เอาแค่นี้แล้วกัน
ฮะ
แล้วก็
ไม่ยัง ยังให้มาแดง
โอเค
คือว่าคือบ่ฮ้อนอ่ะ
ก็ผมก็จะทำอย่างนี้เลย
เอาแบบนี้ได้วะบ่นี่หากินรอรอเอาแม่แม่จะอยู่รอเถียงหน้านี่แหละ หากินรอทิ้งหัว
เอาละโอ้ยเป็นอะไรวะเนี่ย
หาด้วย
อันนี้ครับเราก็สร้างเป็นแบบเป็นกรงนะครับเป็นกรงแบบ ขนาดใหญ่นะ ไป ออกไปเดี๋ยวมันเริ่มมืดอีกแล้วอ้าวลืมบอกทุกคน ผมได้สร้างป้อมปราการตรงนี้ด้วย
คลายร้อนนะครับ
ซึ่งป้อมปราการอย่างกับหมูบ้านบางจะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเข้าไปดูนี่ก่อนว่าไอ้ลามากับไอ้พวกอะ หายไปไหนวะเนี่ย มันหายไปไหนทุกคน มันหายไปไหน อืม เงี้ยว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  เอาละไป นอนได้เลย ถึงเวลานอนแล้วก็ นอนดีกว่านอนเพื่อรับความสะอาด คนบ้านอนเพื่อรับความสะอาด โอ้ยเป็นอะไรไปเนี่ย อ๋อมึงปิดเน็ตทุกคน
เจอแบบนี้เจอแบบนี้
โอเคอะไรวะเนี่ยมันเป็นอะไรวะเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยว อี พี ที่สิบ สิบเอ็ดนะเดี๋ยวผมจะ ไปเผาบ้านเก่าทิ้งนะ
อืมเผาทิ้งทำไมล่ะ นะไปเผาทิ้งทำไมบ้านเก่ามันก็พังสิ
โหลดโหลดอีกแล้วมาแล้วอ๋อโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอเค อะไรโอ้ยอะไรวะเนี่ยสายชาร์จ โอเค เออเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรทุกคน
เสียงกบ
ไม่ใช่
เสียงเขียด
เอาล่ะตอนนี้นะผมก็ข้ามสะพานที่เราสร้างเมื่อ อี พี ที่ เก้า อ่ะน่ะอะไรวะเนี่ย รอโอเค โอเค ไปเราเริ่มสร้างกันต่อเลย โอ้ย มาเลย โอเคทุกคนอย่ากงเกี่ยวข้าวด้วยโอ้ยรอ อะไรวะเนี่ยทำไมมันขึ้นแบบ ขึ้นอะไรวะเนี่ย อ่ะ ตอนนี้นะ เป็นอะไรอยู่เนี่ย เอาล่ะทุกคนผมต้องใช้เวลานานเลยกับไอ้สร้างอันนี้นะว่ามัน เป็นอะไรก็ไม่รู้มันขึ้นอะไรก็ไม่รู้ คืออะไรเนี่ย เอา เอาใหม่ เป็นอะไรวะเนี่ยมันเป็นอะไร เออเป็นอะไรอ่ะ เฮียเข้ามาอีกแล้วทุกคน เอาล่ะซึ่ง กรงของไอ้แพนด้าเนี่ยมันก็จะแบบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสร้างกรงแพนด้าเสร็จก่อน โอเค มาสร้างต่อกันเลย อ้าวชาร์จแบตได้เลย โอเค ซึ่งกรงที่ผมจะสร้างเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วผมก็จะ ขุดดินตรงนี้ เพื่อให้มันเป็นบ่อน้ำ เอาไว้ไอ้แพนด้ามันอาบ เออเออ โอเค โอเค เรียบร้อยครับเป็นน้ำ infinity เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกรงที่ผมจะสร้างเนี่ยผมจะเอาเด็กกรงมาเป็นไม้โอ๊กแล้วกัน หาไม้โอ๊กก่อนเนี่ยเนี่ย เป็นไม้โอ๊ก มาสร้างต่อกัน เฮ้ยไม่ใช่เนี่ย ไอ้เว้ยเข้ามาทำไมเราห้อย จึ๊บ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 สิ จึ๊บ ซึ่งกรงเนี่ยมันก็จะไม่ใหญ่มากนะแค่เห็นไอ้แพนด้า มันวิ่งไปวิ่งมาอะไรอย่างงี้นะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพอผมสร้างกรงแพนด้าเสร็จปุ๊บผมจะมาสร้างธงชาติ ว่าอันนี้มันคือไทย อือฮึ สร้างต่อสร้างต่อ ดินสยาม โอเค โอเคเรียบร้อยครับ กรงแพนด้า แล้วก็ปักไฟตรงนี้ ปักไฟ ร้อย งั้นตัดไปตอนที่ผมเสกแพนด้ากันเลยดีกว่า เอาล่ะครับตัวนี้ผมก็เสกต้น เสกไอ้นี่เสร็จแล้วนะต่อไปคือผมจะปลูกต้นอ้อย เดี๋ยวผม อ่ามีใครอยากกินอ้อยมีใครอยากกินอ้อย โอเคผมจะปลูกต้นอ้อยไว้ ตรงตรงนี้แล้วกัน โอเคปลูกต้นอ้อยไว้ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งกินกัน มา ปลูกต้นอ้อย โอเคโอเคใครอยากกินต้นอ้อยโอ้ย เอามาใครอยากกิน โอเค ซึ่งตอนนี้นะ มันก็จะชุลมุนวุ่นวายนี่แหละในการทำกรงต้น กรงไอ้แพนด้าเนี่ย ว่าไอ้แพนด้าดู เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆกันก่อน โอเค แค่นี้นะไอ้แพนด้า เอาละครับตอนนี้ก็กรงแพนด้าก็ใกล้จะเสร็จ กรงแพนด้าก็ จะเสร็จแล้วนะแต่ผมจะมาสร้างเพิ่มตรงนี้ ซึ่งกรงตรงนี้จะเป็นกรงแบบปลูกต้นอ้อย นี่สิจะเป็นกรงที่ผมจะมาให้อาหาร แล้วก็ปลูกต้นอ้อยไปนี้ด้วย ใจเย็นๆกันก่อนดิแพนด้า ไม่ดีกว่าตรงนี้โซนตรงนี้ผมจะทำเป็นแบบ โซนนั่งเล่นอะไรอย่างงี้นะนั่งไม่ใช่สิผมจะทำเป็นโซนที่ให้แพนด้ามันมา จึบจึบจึบ จึบจึบ อ่าใครอยากข้ามก็ข้ามมาเลยนะตรงนี้ โอเคข้ามมาได้เลยแต่ไปแค่ได้นิดเดียวนะเพราะว่า มันรับได้ไม่ไหวนะ ซึ่งต่อไปคือผมจะมาสร้าง ธงชาติ ไทย ใช่ไหม โอเคโอเคผมต้องระวังคลิปจบก่อนเพราะว่า และเดี๋ยวนะแล้วอีอะไรนะขนแกะ หาขนแกะก่อน ขนแกะต้องการขนแกะ หาขนแกะนี่ไงขนแกะ ขาวก่อนใช่ไหม เออขาว แดง แดงไว้ตรง ตรงนี้แล้วกัน ม่วงอันสุดท้ายแล้วอันนี้ก็ได้ เอาล่ะซึ่งธงชาติที่ผมจะทำคือผมจะทำตรงนี้ โอเค อันแรกคือจะเป็นแบบสีแดงก่อนใช่ไหม แล้วก็สีน้ำเงิน เฮ้ยมันยาวๆหน่อย เออโอเค ต่อไปคือสีขาว ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดอ๋อนี่ไง โอเค ธงชาติไทย ธงชาติไทย นี่นะทุกคนอันนี้คือธงชาติไทยขนาดใหญ่ เอาล่ะผมจะมาเยี่ยมไอ้คนนี้หน่อยวัดเดย์ ไปปักไฟให้มันจะได้ไม่มี monster เกิด อ่ะปักไฟให้ เอาละก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะแค่ มาทำกรงแพนด้าแล้วก็ อะไรนะ แล้วก็ทำธงชาติไทยนะ เอาล่ะ แล้วไอ้พวกนี้มันมาขึ้นทำไมวะเนี่ย งั้นผมจะปิดตัวด้วยการกินแบบกินอาหารแล้วกัน ผมจะเอาวันนี้ทิ้งไป วันนี้ผมนึกว่าผมจะกินแตงโมที่อยู่ในไอ้นั่นอ่ะที่อยู่ใน ที่อยู่ในบ้านผมอ่ะ แล้วก็ปิดคลิปเลย ไปเอาแตงโมก่อนแตงโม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  นี่ไงแตงโมแตงโม แตงโมกินได้ไหมเนี่ย มีเม็ดด้วย อุ้ยเอาไม่กินไม่ได้ ผมเสกเอาก็ได้เอ๊ะแต่ผมดู ผมไปเอาแตงโมจากตรงนี้ก็ได้เอามันยังไม่ออกอ่ะ ยังไม่ออกผลเลยอ่ะ ผมเสกเองก็ได้แตงโม แตงโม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  แตงโม แตงโมแตงโมโอเค ผมจะเอาเป็นอ่า อันนี้กันแตงโม เอาล่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย เอาทิ้งไป <coughs> เดี๋ยวกินกันได้นี่มันดิบแล้ว